คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ ให้นักเรียนดูโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหาร ทศนิยมเพิ่มเติมเข้ามานะคะ วันนี้ครูนุช มีโจทย์มาให้นักเรียนมาฝึกคิดกันนะคะ โจทย์แรกคือนิดมีเงินอยู่ 2,714.75 บาทนะคะ ซื้อพัดลมไป 973.50 บาท นิดจะเหลือเงินกี่บาท นิดจะเหลือเงินเท่าไหร่นะคะ ในโจทย์ข้อนี้นักเรียนคิดว่าเราใช้วิธีอะไรคะนักเรียนดูโจทย์ตรงที่ถามเรามีคำว่าเหลือนะคะ ข้อนี้ นะคะ ข้อนี้ก็วิธีการแก้โจทย์ข้อนี้ก็คือการลบนั่นเองนะคะ คือการลบนั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2ดาวมีเมล็ดผักชี 17.5 กิโลกรัมนะคะ แบ่งใส่ถุงถุงละ 2.5 กิโลกรัม จะได้กี่ถุง เมื่อสักครู่ที่เป็นคลิปที่แล้วนะคะ ครูนุชบอกว่าถ้ามีคำว่าแบ่ง ข้อนี้รู้เลยว่าเอามาทำอะไรนะคะ ถ้านักเรียนตอบถูก นะคะ ถ้านักเรียนคิดได้ แปลว่านักเรียนจำได้ที่ครูสอนไปข้อนี้ถ้ามีคำว่าแบ่งใช้วิธีการ หารนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่3นะคะ เรามาดูข้อที่3กัน สุดามีเงินอยู่ 987.75 บาท ขายผักได้เงินมาเพิ่มอีกนะคะ 214.50 บาท สุดามีเงินรวมกันกี่บาท ข้อนี้โจทย์ถามเรามีคำว่ารวมนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้ามีคำว่ารวมข้อนี้เอามา บวกนั่นเอง ถูกต้องเลยนะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะ สมุดวาดเขียนราคาโหลละนะคะ 96.60 บาท สมุดวาดเขียนราคาเล่มละเท่าไหร่ ข้อนี้นักเรียนจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมมีตัวเลขแค่จำนวนเดียวนะคะ แต่นักเรียนสังเกตไหมว่าเขาบอกเป็นราคาโหลละนะคะ เราก็เอา 96.60 นะคะ ข้อนี้เอามาทำอะไร ข้อนี้คือเอามาการทำการคูณนั่นเองนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามัน เล่มละโหลละ 96.60 บาทนะคะ เราก็เอามาการหารนั้นการคูณนั่นเองต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ในคาบพละสมชายขว้างลูกบอลได้ไกล 32.52 เมตรนะคะ สมปองขว้างลูกบอลได้ไกลกว่าสมชาย 9.68 เมตรนะคะ สมปองขว้างลูกบอลได้กี่เมตร อ้าว ข้อนี้นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าผลลัพธ์เราออกมานะคะ เราจะต้องสมปองนั้นไกลกว่านะคะ ไกลกว่าสมชาย เพราะฉะนั้นสมชายเรามี 32.52 เมตร มันก็ต้องมากกว่า 32.52 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราถึงเอามาบวกนั่นเองค่ะ นักเรียนเก่งมากเลย คนไหนที่ตอบไม่ถูกก็ดูข้อต่อไปเลยนะคะ พี่ซื้อข้าวเหนียว 1 ถุง 1 หนัก 6 กิโลกรัม ราคา 154.50 บาท ข้าวเหนียวราคากิโลกรัมละเท่าใด มีทั้งหมดเท่านี้ ซื้อมาเท่านี้นะคะ ข้อนี้เราเอามาทำการหารกันนั่นเองนักเรียนมาดูต่อข้อต่อไปเลยนะคะ มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ น้ำปลาราคาขวดละ 27.50 บาท ซื้อมา 5 ขวด คิดเป็นเงินเท่าไหร่ บางครั้งถ้านักเรียนคิดโจทย์ปัญหาแก้โจทย์ไม่ออกนักเรียนสมมุติว่าเป็นตัวเราอย่างสมมุติว่าเราเนี่ยไปซื้อน้ำปลาขวดละ 27.50 บาท ซื้อมา 5 ขวด เราจะต้องจ่ายเงินเขาเท่าไหร่ ถ้านักเรียนสมมุติว่าเป็นตัวเองเนี่ยนักเรียนจะตอบถูกเลยว่าข้อนี้เอามาเป็นการคูณนั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่ 8 ข้อสุดท้าย สมชายมีเงินอยู่ 9,725.75 บาท นำไปซื้อเสื้อราคา 228.25 บาท สมชายจะเหลือเงินเท่าไหร่อ้าวโจทย์ถามข้อนี้เราสังเกตได้เลยมีคำว่าเหลือนะคะถ้ามีคำว่าเหลือนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้จะแก้โดยการลบแน่นอนนะคะโจทย์บางโจทย์อันนี้คือข้อสุดท้ายแล้วนะคะ โจทย์บางโจทย์นะคะนักเรียนจะสังเกตว่าโจทย์บางโจทย์นักเรียนจะสังเกตว่ามันมีตัวที่นะคะตัวคำถามที่เราสามารถรู้ได้เลยว่าโจทย์นี้เป็นการบวกหรือการลบหรือการคูณหรือการหารเองนะคะวันนี้ครูนุชก็มีโจทย์ปัญหาเพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะก็ขอให้นักเรียนพอจบคลิปนี้แล้วนะคะนักเรียนก็จะต้องสอบเก็บคะแนนในบทที่3นะคะก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะนั้นวันนี้ครูนุชก็ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย